เอาน้ำอีกปะ แม่ขาน้ำอยู่ เพราะว่า เอาเนสเล่เหรอเดี๋ยวไปเอาน้ำ
เดี๋ยวพี่เพิ่งถ่ายให้พี่โอ
ถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายรูป
ถ่ายทุกคนเลยเหรอ นิกนี่ติดทุกรูปเลย
มุมนี้ไม่ผ่านนะ
เนสเล่
มุมนี้ไม่ผ่านนะ
ของมัน เนสเล่จะได้อร่อย
เป็นมุมเสยขึ้น
เนสเล่ เตงมีเผือกเขาเปล่า จัง
โอ้ยมือสั่นไหมเนี่ย
ยัง จะปิดท้ายใช่ไหม เอา ถ่ายกล้องมาด้วย
ได้ไหม น่ารักนะใครวะ อยากหอมบ้างแต่เกรงใจ
ไปดีหอมเลย
เออเดี๋ยวจะกอดสักที
พี่จัดให้ไปถ่ายของน้องเลยเต็มที่
จ้าจ้า
อย่างแรกเอาสายมาคล้องแขน เออ เน็ต ใครวะ ใคร
นั่งดิ
พอดีพี่มีตังค์ซื้อพี่เลยไม่ต้องเอา
ไม่เห็นได้อะไรเลย
ไม่ เรื่องนี้ ไม่เดี๋ยวแกถ่ายพี่นะ แกถ่ายพี่
คุยไม่ได้ไปส่งมันไอเนชั่นมันได้ส่งข้อความอะไรสักอย่าง
ถ่ายยัง
ได้แล้ว
ได้แป๊บนึงนะ
จับภาพให้แอดเลยนะ
อ่ะ ไม่เห็น
พี่เต้ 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 พี่เต้ต้องคานเข่า
เห็นแผลข้างนี้
เหยียบเลย ไม่ได้
ขอให้รถไม่ชน
กล้องนี้ พี่เต้ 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 พี่เต้
เนทเขียนว่ารักพี่เต้นะรวมๆ รักพี่เต้ เต้พี่อยากเซ็นด้วยอ่ะ เต้พี่อยากเซ็นค่ะ
ถ่ายไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน กล้องนี้กล้อง กล้องบนกล้องบน หนึ่งสอง พอเยอะแล้วออกมา
เยอะนะมันวันเนี้ย
เยอะ
เจอแกดีกว่า เดี๋ยวพี่เตยเข้าไปเดี๋ยว
ไหน
พี่จะผูกก่อน
แม่อ้อยกล้องนี้แม่อ้อยกล้องนี้กล้องนี้อ่ะหนึ่งสองสาม
ขวา
เปลี่ยนแอคหน่อยลูกอ่ะหนึ่งสองสาม โอเค แต้มแต้ม หนึ่งกล้องนี้ลูกกล้องนี้หนึ่งสองสาม อีกแอคหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสาม ก็บอกให้หันมามองแต่กล้องล่างกล้องล่างอยู่นั่นแหละ มีรูปด้วยไปเลือกเอาแต่ว่าไม่มีเงยหน้าไง ก็เรียกแล้วไม่แหกหูฟังน้องเลย ลุงกินโต๊ะเนสเหรอ ไอพิษ ลุงกินโต๊ะจีนเนสเหรอ